สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้เป็นกิจกรรมแจกอั่งเปาอีกแล้วถ้าจำ EP ไม่ได้แล้วนะแต่ EP นี้มาแจกแล้วกัน 2-3 EP ที่แล้วที่เราไม่ได้แจกนานบางคน ไม่ได้เมนนะทุกคนผมก็เลยตัดสิทธิ์ไปเลยแล้วกันนะครับประมาณ13วันที่แล้วนะสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีหรือผมเม้นบอกว่ายินดีด้วยคุณเป็นผู้โชคดีอย่าลืมตอบกลับผมด้วยล่ะสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกนะ EP นี้ไม่มีอะไรมากนะเพียงแค่ใครเม้นเป็นคนแรกพิมพ์ตามนี้นะเม้นแรก เม้นแรกพิมพ์ให้ถูกด้วยนะ มีแค่นี้มีแค่นี้นะ1คนเท่านั้น1คนเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเรามีแค่นี้นะแล้วก็อย่าลืมตอบกลับผมด้วยล่ะผมอยากแจกมากเลยนะ ย้อนไปประมาณ 2-3 EP ที่แล้วอ่ะทุกคนก็บอกให้พิมพ์ก็ไม่พิมพ์สักทีผมก็เลยตัดสิทธิ์ไปนะสำหรับ EP นี้สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเม้นเป็นคนแรกแล้วทิ้งเบอร์ True Money Wallet ชื่อแล้วไม่เอานามสกุลนะทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้นะทุกคนสำหรับการแจกอั่งเปาสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกนั่นเองนะเจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ